สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีตอนเช้าวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ตามต่อฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม เป็นจังไดท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวม กลับเข้ามาแล้วท่านผู้ชม หลุดหนึ่งวันกลับเข้ามาแล้ว เป็นจังไดท่านผู้ชมพ่อพ่อแม่แม่โชคหมานกันบอเอาเมื่อวานนี้ก็ เฮงเฮงปังปังกันไปเนาะค่ะเนาะ ท่านใดบ่ถือกะ มื้อนี้สู่ใหม่ท่านผู้ชมท่านใดถือดีใจนำเมื่อวานนี้แตกสามรอบอ้าวท่านผู้ชม กลับเข้ามาใหม่จังใดคือแตกสามรอบจังสั่นเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้คือเป็นตาย้านแท้ เป็นตาย่านอยู่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ฮานอยมัดรวมท่านผู้ชมเอามาฟังแอดมินหนูน้อยวิเคราะห์แนวทางฮานอยมัดรวมกันท่านผู้ชมเมื่อวานนี้สามตัวแตกท่านผู้ชม พ่อกลับเข้ามาสามตัวแตกเลยเนาะท่านผู้ชม ดีใจกับทุกท่านแล้วก็ขอบคุณค่าน้ำชากาแฟค่าสมุดปากกา คุณแม่โอนให้เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ เนาะค่ะเนาะโอน ค่าน้ำชากาแฟค่าสมุดปากกาให้แอดมินหนูน้อย ถ้า ได้กำไรหลายก็จังโอนเด้อท่านผู้ชมถ้าได้กำไรหน่อยก็บ่ต้องโอนให้แอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเล่น ฮานอยมันใส่ทุนหลายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี้แม่คนนั้นล่ะท่านผู้ชมที่เพิ่นเคยโอนให้แอดมินหนูน้อยเพิ่นได้อีกล่ะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ เขาฮานอยรอบพิเศษเนาะค่ะเนาะ สามตัวแตกฮานอยรอบพิเศษ เอาสำหรับมือนี้มาตามต่อนะคะเนาะมือว่านนี่เด่นหกกับเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ด เจ็ดไปบ่สุดซอยเนาะค่ะเนาะเจ็ดมาพิเศษปกติท่านผู้ชม หกกับมาแต่ว่าหกบ่มีคู่จับเด้ท่านผู้ชมแต่คอมเมนต์ พี เอฟ ซี หรือว่าแม่ เอฟ ซี นี่ล่ะท่านผู้ชมเพิ่นถามว่าเด่นหกกับเจ็ดทำไมไม่เจาะ ติดหกสักตัวเลย คลิปเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะแอดมินหน่อยก็ได้ไปตอบคอมเมนต์อยู่ ถ้าเด่นหกกับเจ็ดนี่เพิ่นอาจจะเข้ามาใหม่เนาะค่ะเนาะอันนี้แอดมินหน่อยเฮ็ดตามสูตรเจาะตามสูตรเด้อค่ะเด้อ พ่อพ่อแม่แม่สังเกตเบิ่งเด้อค่ะเด้อตัวแรกๆเนี่ย หกเจ็ดแปดเก้าห้าหนึ่ง ตัวใดที่มันออกหนาวนี่มันสิเป็นเลขเด่นเด้อค่ะเด้อหกกับเจ็ดนี่มันจะเด่นในสูตร จำเป็นต้องดึงออกมานะคะ สิเอาตัวทั้งหลังสี่ตัวนี่ดึงออกมาบ่ได้เด้ท่านผู้ชมเพราะว่าตามสูตรทำแล้วหกกับเจ็ดนี่ มาก่อน ต้องดึงหกกับเจ็ดออกมาสิเด่นบ่เด่นกะสร้างท่านผู้ชมสองตัวเนี่ย เอามาเด่น มาแน่นอน อย่างน้อยหนึ่งตัวส่วนมากสิมาสองตัวเด้อท่านผู้ชม บัดที่นี่เมื่อวานนี้กะ วิเคราะห์ไปถึกทางเนาะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้แอดมินน้อยวิเคราะห์เลขไปถึกทาง เจาะแตกนะคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ตัวกลับ ชุดวัดใจ เจ็ดหนึ่ง หกคู่เด่นเน้นเจาะ ขาดบ่ถึงก็คือแปดหามาอีกรอบ วี ไอ พี เมื่อนี้ท่านใดสิไปกะ ไปได้เด้อท่านผู้ชมไปเบาๆก็ได้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เขาสามรอบเด้อท่านผู้ชม ถ้าเมื่อใดทางเลขห้าน้อยแอดมินน้อยเขาสามรอบ เมื่อต่อมาควรระวังเด้อท่านผู้ชมควรระวังอย่างมากถ้าเขาหลายๆอย่างสิบ่แม่นว่าเมื่อต่อมาสิเขาได้ท่านผู้ชม เมื่อต่อมานี่เฮาควรระวังถ้าเมื่อใดเขาสองคู่หนึ่งคู่จังสี่ท่านผู้ชมมันจะเข้ายาวเจ็ดมื้อแปดมื้อสิบมื้อ เป็นจังซั่นท่านผู้ชมบัดที่นี่ถ้ามันเข้ายาวจังซั่นแล้วฮอดเจ็ดมื้อแปดมื้อคือจังที่ผ่านมานะท่านผู้ชมแปดวันเก้าวันนี่เราควรระมัดระวังแต่ถ้าเข้าสามสามคู่แบบเนี่ยท่านผู้ชม เพราะว่ามันมาทั้งสามรอบ วันนี้ควรระวังนะคะควรระวังด้วยระวังตัวเลขหลุดนะคะเอาดีใจกับทุกท่านที่ถือเมื่อนี้ มาเบิ่งทางกันต่อท่านผู้ชมถ้ามันตรงกับเลขเด่น ของพ่อพ่อแม่แม่ของพ่อแม่พี่น้องกะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ามื้อนี้แอดมินหนูน้อยบ่ให้สั่งลุย ให้ควรระวังชุดสามโตคือกันสองโตสามโตนั่นละท่านผู้ชมควรระวังนะคะ บ่แม่นเขามาเอาแต่ตัวเลขเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าห้าน้อยนี่แอดมินหนูน้อย ค่อนข้างจะจะแม่นเด้อค่ะเด้อจะแม่นท่านผู้ชมเจาะตัวเด่น ค่อนข้างจะแม่นท่านผู้ชม เอ่อรวมสามรอบเด้อค่ะเด้อรวมสามรอบ แต่ว่าแยกรอบบ่ได้ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยพยายามเฮ็ดแล้ว แยกรอบบ่ได้ท่านผู้ชม เอามาเบิ่งทางกันเลยเนาะค่ะเนาะทางเลขฮานอย แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นจับวินนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มไลน์ฟรีทักไลน์มาเด้อค่ะเด้อ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เอามาเบิ่งเลขเด่นกันเลยเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นจับวินนะคะ แปด เก้า สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง เด่นแปด กับเก้า สิเจาะตัวใดถ้าเบิ่งเด้อท่านผู้ชมสิบห้าคู่วินนะคะแปด เก้า แปด สาม แปด สี่ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม สี่ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง และศูนย์ หนึ่งนะคะ เมื่อนี่ อยากให้ระมัดระวังแต่ว่าท่านใดไปท่านผู้ชม หากท่านใดที่ไปนะคะ ได้แล้วคือหยุดเด้อท่านผู้ชมพิเศษ ปกติ วี ไอ พี ถ้าพิเศษมาแล้วให้หยุดบ่ต้องไปต่อเด้อค่ะเด้อถ้าพิเศษบ่มากก็คือตามปกติ ถ้าปกติมาแล้วบ่ต้องไป วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อ เด่นประจำวันมาชนกับในสูตรคือเก้า กับสาม ชนกันแค่เก้ากับสามเท่านั้นท่านผู้ชมเก้ากับสามถ้าเมื่อใดมีเก้านี่ท่านผู้ชม ชอบมีหกแต่ว่าหกมันบ่เด่นเข้ามา อย่าลืมกลับหัวไว้นำเด้อค่ะเด้อเก้ากับหกนี่มันเป็นประจำเด่นแปดและเก้าวิ่งเก้ารูดเก้านะคะบ่ต้องรูดสุดซอยเด้อท่านผู้ชมเก่ามื้อนี้ แอดมินหน่อยอยากให้ระวังก่อนท่านผู้ชม ถ้าหยุดได้ก็หยุดก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเมื่อวานนี่มันกลับเข้ามามันเข้าทั้งสามรอบแล้วก็สามตัวแตกนำท่านผู้ชมมันอยากสีแปลกๆข้างเลขมันอยาก แปลกๆท่านผู้ชม หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าศูนย์ สามศูนย์ แปดสาม แล้วก็สามสี่นะคะ สองคู่วัดใจ เก้าสี่ เก้าสาม อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อถ้าตรงกับเลขเด่นเจ้าของกระจัดไปเลยท่านผู้ชม ถ้าหากแนวทางมือนี้หลุดท่านผู้ชมเด่นสองตัวนี่ ต้องมาหนึ่งตัวนะคะแอดมินว่าเด่นสองตัวนี่มันแทบจะบ่ค่อยพลาดท่านผู้ชม แทบจะไม่ค่อยพลาดเลยนะคะถ้ามีเลขเด่นเจ้าของเอามาจับใส่เลยเด้อค่ะเด้อ แปดกับเก้าเนี่ย ฮานอยมัดรวมเน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะฮานอยมัดรวมตารางนี่ตระกูลฮานอยตระกูลลาว เล่นได้เด้อท่านผู้ชม เอาต่อมาจะเป็นชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อสามตัวยี่สิบคู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ พอพอแม่แม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อชุดสามตัว สามตัวนี่ให้โตดเด้อท่านผู้ชมจังบ่เบิดหลายให้โตด แต่ว่ามื้อนี้อยากให้ ระวัง หยุดก่อนเด้อค่ะเด้อหยุดก่อนเพราะว่าเมื่อวานนี้ทางเลขมันมาสามรอบ มันกะน่าตกใจท่านผู้ชมกลับเข้ามาแล้วดันมาสามรอบย่านมันหลุดท่านผู้ชม ถ้าหยุดได้ก็คือหยุดก่อนเด้อค่ะเด้อถ้าสิไปก็เน้นสองตัวไปก่อนนะคะ เน้นชุดสองตัวไปก่อนท่านผู้ชมสามตัวนี่ยาก เอาถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะเด้อท่านใดจะสั่งสบู่กาแฟยาสีฟันนะคะโทรมาสั่งนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ สบู่คุณต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะล้างหน้าถูตัวได้ กลิ่นหอมฟองเยอะนะคะแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนและเขาจะงุ้มนะคะ เขาชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืด โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณนะคะยาสีฟันหากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะยาสีฟันสกัดจากเห็ดเลี้ยงจืดและว่านหางจระเข้หลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทกาแฟกล่องละ สองร้อยหกสิบ บาทนะคะเอาพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่สนใจอยากจะสนับสนุนสินค้าทางร้านทักไลน์หรือโทรมาเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เอาสุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้โชคให้หมานทุกทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ